สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแหล่นะคะพาพี่น้องมาเบิงการฝึกซ้อมของน้องๆแดนเซอร์เด้อค่ะพี่น้อง เป็นที่น่าประทับใจนะคะ ในความยิ่งใหญ่อลังการการโชว์ของฤดูกาลนาค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ แต่ขนาดแดนนะคะ แดนชายนะคะพี่น้องค่ะแต่คนตะหักเขตตะเปาะแต่แปะอยู่ค่ะพี่น้องค่ะพอจำนี่นะคะความนอกจากความตะหักแล้วยังพกพาด้วยความสามารถนะคะ ที่เขามา พร้อมสร้างสรรค์ผลงานของ หมอลำรัตนศิลป์ของเฮาเด้อค่ะพี่น้อง จังใดยายแหล่ขอฝากพี่ฝากน้องนะเด้อค่ะ ในการฝึกซ้อมในครั้งนี้เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องๆสู่ๆสุขคนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ แล้วก็ยายแหล่นะคะ ขอฝากติดตามช่อง YouTube ยายแหล่พาเลาะ Official แล้วก็เพจยายแหล่ตาเหลี่ยมแล้วก็ เฟซบุ๊กยายแหล่ตาเหลี่ยมไว้นำสามช่องทางนะเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะเด้อค่ะพี่น้องสิ คงทนอยู่ได้โดนบ่โดนก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องเด้อค่ะสิให้กำลังใจแรงใจเชียร์สนับสนุนแก่ทีมงานของหมอลำรัตนศิลป์อินตาทยราชเด้อค่ะพี่น้องฝากฝังไว้นำเด้อค่ะ มีงานหน่อยงานบุญงานใหญ่นะคะ ที่ยัง หามองหา มหรสพสมโภชที่จะไปสมโภชงานแสดงในงานสำคัญพิธีต่างๆเด้อค่ะ ยังสามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทาง เพจบ้านหมอลำรัตนศิลป์อันใดเด้อค่ะ พร้อมกับเบอร์โทรนะคะ หรือสิติดต่อผ่าน ยายแหล่ตาเหลี่ยมทาง ช่อง Facebook ยายแหล่ตาเหลี่ยม หรือทางช่อง YouTube ยายแหล่พาเลาะ Official อีกช่องทางหนึ่งก็ได้เด้อค่ะนะคะ จังใดนะคะก็ยายแหล่นะคะ ก็รู้สึกตื่นตันใจในความตั้งใจของน้องๆของแดนเซอร์ปีนี้นะคะที่เพิ่นมี ใจรักในการ สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ที่อยากมาเป็นศิลปินนะคะ ในเส้นสายบันเทิงนะคะ จังใดยายแหล่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆสุผู้สุคนพร้อมกับครูฝึกกันนะคะ ครูฝึกครูชลินนะคะ พร้อมด้วยครูเมียนะคะ ที่เพิ่นได้ฝึกสอนน้องๆนะคะกำลัง บ่มเพชรเม็ดงาม เพื่อว่าออกสู่สายตา ของพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ความชีวิตความเป็นอยู่ของชาวหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดนะคะ มีความสงสารนะคะ หรืออยากสิเขามาเล่นน้ำมาทักทายกับศิลปินในดวงใจเด้อค่ะ ก็สามารถเข้ามาทักทายได้สุผู้สุคนเด้อค่ะ ทางหมอลำรัตนศิลป์ยินดีต้อนรับเสมอเด้อค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะ ติดตามไปเรื่อยๆค่ะ ติดตามไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ อ่าช่อง YouTube ยายแหล่พาเลาะ Official นะคะ นี่คือเป็นช่องใหม่ของยายแหล่ที่ฝึกเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ อาจสิบ่ทันได้เก่งบ่ทันได้เป็นประทีประทับใจจากสายตาคนเบิงปานใดแต่ว่ายายแหล่พร้อมที่จะฝึกฝนให้ดีกว่าเดิม พร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพนะคะ แต่ว่าคนเฮาสิไปพัฒนาได้หรือพัฒนาบ่ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับแฟนคลับแฟนเพลง แฟน เอฟ ซี นะคะ ทั้งทั้งหลายที่เขามาเบิงทะพาน สื่อต่างๆนะคะ สามารถนะคะให้กำลังใจยายแหล่หรือคอมเมนต์มาด้วยค่ะยายแหล่พร้อมสิปรับปรุงเพื่อความเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ยายแหล่พาเลาะ Official แล้วก็เพจบ้านหมอบ้านหมอลำรัตนศิลป์ไว้นำเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>